คณะกรรมการสถานศึกษาผู้บริหาร คณะครูคณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนบ้านพร่อนในวันนี้ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ เราทุกคนคงตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลัง และความสำคัญของเด็ก ผู้ใหญ่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดูแลเยาวชนลูกหลานของเรา ให้มีความก้าวหน้าสืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต ดิฉันเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในวันนี้ จะทำให้เด็กและเยาวชนมีความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทนี้ รู้หน้าที่ของตนเองที่มีต่อครอบครัว ชุมชน และสังคมในโอกาสต่อไป โดยนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้มอบคำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ไว้ว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคต ช่วยตนเองนะคะ ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ดิฉันขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศชาติ จงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับภาระหน้าที่ที่สำคัญ ด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน หมั่นฝึกฝน อบรม ตลอดจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่มีประโยชน์ให้เกิดทักษะและประสบการณ์ เพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชีวิตของตนเอง และก็ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ โรงเรียน Banparon ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บัดนี้
ค่ะ ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กิจกรรมเรายังไม่เริ่มนะคะ ถ้าเรายังไม่มีสีสันในงานนะคะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะคะท่านผอ.และคณะครูนะคะขึ้นบนเวทีนะคะ เราจะจุดพลุสีสันงานวันเด็กปีพุทธศักราช 2568 นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยนะคะประเดี๋ยวนะคะหลังจากที่พลุสีสันเริ่มขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่างานของเราก็จะเริ่มขึ้นนะคะ ประเดี๋ยวนะคะเราจะจัดพลุพร้อมกันนะคะเราเดี๋ยวเด็กๆทุกคนเราจะนับถอยหลังนะคะตั้งแต่5นะคะเดี๋ยวยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะคะยังก่อนเดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่เตรียมตัวนิดนึงก่อนนะคะเด็กๆจ๋า
ก่อนนะลูกนะไม่ต้องกลัวหรอกนะ อาจจะไม่เห็นลูก
เอาละค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านเตรียมพร้อมนะคะเราใช้วิธีบิดนะคะหมุนหมุนนะคะเอาเด็กๆพร้อมไหมคะ ผู้ปกครองพร้อมไหมคะ ผู้ปกครองไม่มีเสียงเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันเลยนะคะคุณครูจะนับ5ก่อนตัวเล็ก5 4 3 2 1 สีสันนะคะใครบิดไม่ออกบ้างเอ่ยนะคะโอเคนะคะ ตั้งนะคะเสียงพลุสีสันแห่งความสวยงามเอาระวังเด็กๆเอามองเห็นไหมลูก ขอเสียงปรบมือดังๆพร้อมกันเลยค่ะ